โอเคครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆท่านทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ มาอยู่ในเกม Roblox เลยนะครับ ในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกสูตร แจกสุ่มผลปีศาจนั่นเองครับ ในราคาหลักล้านนั่นเองนะครับ step แรกเลยนะครับ เราก็ วิ่งไปตรงเรือก่อนเลยนะครับ เพื่อไปเบิกเรือนั่นเองนะครับโอเคปุ๊บ เราเลือกเป็นเรือฟรีนะครับ เราเลือกปุ๊บนะครับแล้วเราก็ ขึ้นเรือเลยนะครับ ปุ๊บ เลยนะครับแล้วก็จะไปตรงเกาะกลางเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ลงเรือไปแล้วเอาชึบชึบชึบครับชึบปั๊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 บชึบปั๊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 บเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ แล้วก็ล่องเรือมานะครับล่องเรือมาหาเธอนะครับ เพื่อให้เธอ หลักเอ้ยโอเสี่ยวครับไม่เอาครับ โอเคครับพอนี้เรามาถึงเกาะกลางแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปเก็บกล่องสมบัติเลยนะครับ รู้เห็นกล่องสมบัตินั่นนะครับเก็บให้หมดเลยนะทั้งเกาะเนี่ยปึ๊บปึ๊บเราก็ไปเก็บกันเลย โอเคครับ1กล่องแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็วิ่งวิ่งหานะครับแล้วก็ตรงนี้กล่องหนึ่งนะครับ เป็น2กล่องแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บเก็บไปครับแล้วก็ตรงนั้นอีก1กล่องครับเป็น3กล่องนะทั้งหมดมันจะมีอยู่4กล่องนะครับ โอเคครับแล้วก็ไปกันต่อเลยปึ๊บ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  ขอแวะ มาดูผลหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีผลอะไรขายมั่งอันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเข้ามาโอ้โห ไม่ ปึ๊บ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 อุ้ยมีผลความรักขายด้วยนะครับ เชี่ย โอเคครับ ผลประตูไม่มีนะผมอยากได้ผลประตูนะแต่ไม่มีอ่ะ โอเคเราไปกันต่อเลย ชึบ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  โอเคครับแล้วก็มีอยู่ตรงนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็เป็น4กล่องแล้วนะ พอก็ได้ครบแล้วใช่ไหมครับเราก็ ไปที่ป่าลิงกันเลยนะครับแล้วก็ เบิกเรือกันเลยนะครับ อันนี้เรือฟรีได้นะครับเอาเรือฟรีไปนะครับปึ๊บ เราก็ไปเกาะลิงกันเลยครับ ไปกันเลยปึ๊บ โอเคครับไป เราไปตามหาวันพีซกันเถอะลูฟี่ ไปแล้ว ชึบชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับไปกันเลย โอเคครับงั้นผมขอตัดไปตอนที่เราไป ตูฟี่กันเลยนะครับ เออหนุ่ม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปะล่ะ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  มาดิมาดิ วัดไหมอ่ะวัดไหมล่ะแม่งมาขับเรือมาชนผมนะไอ้เวนนั่นแหละ โอเคเข้าไปกันต่อเลย โอเคครับตอนนี้ครับเราก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ ปึ๊บเราก็โดดไปเลยครับแล้วเราก็ไปตรงที่ ที่รับ quest นะครับ ไม่ดิเราต้องมาตีลิงก่อนนะครับตีลิงให้ครบเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะหนึ่งตัวนะครับ เราตีให้หมดเกาะเลยนะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวครับปึ๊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 บสองตัว เราไปกันต่อปึ๊บปึ๊บ สามตัวนะครับ ตรงนี้อีกสี่ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ไปกันอีกเลย ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แวะเก็บสมบัติตรงนี้ก่อนนะครับ เราเก็บตรงนี้ครับเฮ้ยไม่เก็บละเก็บสิแล้วก็ไปกันต่อครับปึ๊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 บตีไปโอเค โอเคแล้วก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ รับ quest ที่ลุงแก่ๆตรงนี้นะครับ ที่ใส่หมวกนะแล้วก็รับ quest อันที่สองนะครับ ปึ๊บแล้วก็ใครมีผลที่บินได้ก็แนะนำให้บินไปเลยครับ ถ้าใครไม่มีก็เดินไปนะครับง่ายๆ <laughs> โอเคครับพอทีนี้เราบินมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ บินมาปุ๊บเราก็มาตีตรงนี้ครับลิงตรงนี้3-4ตัวตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับตีไป โอเคครับ แล้วก็ตีตรงนี้หนึ่งตัวครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวปึ๊บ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  โอเคครับแล้วทีนี้พอตีครบใช่ไหมครับเราก็ ตีให้ครบ quest เลยนะครับให้ครบ8ตัวเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ตีตรงนี้หนึ่งตัวครับปึ๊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 บ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวครับ ปึ๊บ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 โอเคครับแล้วทีเนี้ยพอเราครบใช่ไหมครับเราก็มาตีบอสเลยนะครับ จากการบอสลิงตัวนี้เลยเจอนี่หน่อยแล้วก็ทูมไม่โดนนะครับ แล้วก็พลังลูกบอลเพลิงยักษ์นี่ไง กระเด็นไปสิแล้วก็เจอกระบองนี่หน่อยอัดหน้าไปทีเรียบร้อยครับแล้วทีนี้พอเราตีเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ กระโดดมาเลยนะครับไม่ต้องบินนะคือกระโดดจ้ำมานะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับมาตรงนี้เลยมาตรงตามผมเลยนะครับแล้วก็กระโดดน้ำเลยครับ โอเคเราก็รอตายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราพอเราตายเสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ยถึงขั้นตอนของจริงนะครับ ทีนี้เราก็วิ่งไปสุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรนะเราวิ่งตามผมมาเลยนะคือเราต้องวิ่งตาม step ที่ผมทำนะครับก็คือวิ่งขึ้นกระไดไปนะ นี่นะวิ่งขึ้นไปปึ๊บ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 แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับให้กดเดินครับ กดเดินนะกระไดสุดอันแรกอันสุดท้ายกดเดินนะ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปหา NPC ตัวนั้นนะครับ อะไรเนี่ยเราก็จ้องหน้าให้ตรงกับมันนะครับ โอเคผมทำให้จ้องหน้าตรงกับมันก่อนนะแบบจ้องกันเลยแบบเหมือนจะจูบกันนะ แบบมองตากันเลยมองตารู้ใจอะเหมือนปักกัดอะมองตาแล้วท้องอะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้เราก็ทำให้ตรงกันนะเอ้ยเอ้ยโปมาเฮ้ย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 เกมแบนมาดิ เฮ้ย เฮ้ยโปมาได้ไงเนี่ยโอ้ยบักเวนเอ้ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ โอเคครับพอเราตรงกันนะครับเราก็พิมพ์ว่าผลที่เราอยากได้นะผล ที่ผมอยากได้นะครับก็เป็นผลปีศาจประตูนะครับ เราก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ ขอผลปีศาจประตู หน่อยครับ GM พิมพ์ไปอย่างนี้นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็พิมพ์อยู่นะครับปึ๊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 บ โอเคครับแล้วก็ GM อันนี้ครับพิมพ์ตามผมไปนะ ขอผลปีศาจประตูหน่อยครับ GM แล้วก็รอชื่อหายไปนะครับชื่อที่เราพิมพ์ไปนะ ครับปึ๊บปึ๊บ แล้วโปรมันตอบผมไม่หยุดเลยเฮ้ย พอนี้ชื่อหายแล้วนะครับเราก็กดเลยนะครับเราก็กดสุ่มเลยนะครับ แล้วก็ สุ่มซื้อ ปั๊บโอเค เฮ้ยผลที่ผมได้ก็คือผล เฮ้ยผลน้ำแข็ง โอ้ยเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮียเกือบตายสัตว์ ไอ้เฮียโปไอ้สัตว์ ผลที่ได้มาก็คือผลน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาดี เฮ้ย ผลที่ได้ก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เย็ดเค เฮ้ยนี่ท่านผู้ชม ดูดิเชี่ย บอกแล้วสูตรผมอะของจริง ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับอันนี้ของจริงนะแบบเร็วๆนะครับสุ่มแบบเร็วๆเลยไม่มีตัดต่อนะครับอันนี้ของจริงนะครับ เชี่ย ประมาณนี้ครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย